เมื่อพูดถึงยูทูบเบอร์สายเกมเมอร์แห่งประเทศไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และมียอดผู้ติดตามที่เยอะมากๆ รายชื่ออันดับต้นๆที่เราจะนึกถึงก็คือ Heartrocker และ zbingz เบลเฟอร์สกินฮาแม่งยูด้วยหัวคายง่ายไกลนี่แป้งสาบบอกซาวแล้วก็เยอะแยะมากมายหัวเหลืองหัวเขียวแต่นอกจากสองคนแรกแล้ว คนอื่นไม่เกี่ยว เพราะวันนี้ผมอยากพูดถึงแค่สองท่านนี้ครับ ที่เป็นเบอร์ต้นๆของเมืองไทย ว่าใครคือเกมเมอร์โนหนึ่งสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของยูทูบเบอร์สายเกมเมอร์โนหนึ่งก่อนอื่นครับ เรามาเริ่มทำความรู้จักกับทั้งสองคนก่อนครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่น้องพี่แป้งzbingz ครับ พี่แป้งหรือที่คนรู้จักในนาม zbingz จะเป็นยูทูบเบอร์และนัก cast เกมหญิง ที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ ที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยครับจนได้รับฉายาว่าเจ้าหญิงแห่งวงการเกม แล้วแล้วแล้วใครเป็นคนตั้งเนี่ย ไม่รู้ช่างแม่งชื่อจริงของเธอ ชื่อจืดจืดไม่บอก ชื่อเล่นคือแป้งครับ วันเกิดจืดจืดไม่บอก แล้วกูจะใส่มาทำคุยเลยวะเนี่ย ซึ่งปัจจุบันเธอมีอายุประมาณ สามสิบสาม ปีแล้วครับ เส้นทางการเป็นยูทูบเบอร์ของเธอคือพี่แป้งเริ่มทำช่อง YouTube ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือประมาณ สิบเอ็ด ปีที่แล้วครับ เธอเริ่มต้นจากอุปกรณ์ที่เรียบง่ายอย่างไมโครโฟนราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และคอมพิวเตอร์เก่าในบ้าน ไม่ไม่ใช่อันนี้นะ
โอเค เรามาเลือก ตัวละคร อ่า แป้งขอเลือกเป็น ลุงหนวดนะคะ
อันอันอันนี้คือเสียงไมค์ร้อยเก้าเก้าหรอครับ ของผมสามร้อยกว่าบาท
รถเข็นบ้าให้เตะเตะคว่ำ อืมกระโดดเตะกระโดดถีบแม่งเลย
ไงล่ะโทรโข่งเจ้าอาวาสยังมีไอ พี่แป้งครับ เธอเริ่ม cast เกมที่ดาวน์โหลดได้ฟรี ลงช่องในช่วงแรกยอดวิวไม่มากนะครับอืมไม่อยากจะคุยคลิปแรกๆผมได้ร้อยวิวเลยนะ ส่วนคลิปปัจจุบัน ยี่สิบ วิว ซึ่งน้ำตาจะไหล แต่ด้วยความสม่ำเสมอและความพยายามของเธอ มันก็ทำให้ช่องของเธอเติบโตขึ้นได้อย่างต่อเนื่องครับ สไตล์การ cast เกมของ zbingz เป็นที่ชื่นชอบของผู้ชมในวงกว้าง โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและวัยรุ่นหัวเกรียนอะหยอกหยอกด้วยน้ำเสียงที่สดใสเป็นเอกลักษณ์ในการพากย์เสียงเป็นตัวละครต่างๆทำให้เกมดูมีชีวิตชีวามากขึ้นครับ
นะคะคุณหมอมีใครอยู่ไหม อ๋อ
Ah, you're awake.
เธอตื่นแล้วเหรอ เร็วกว่าที่คิดอีกนะ
Sooner than expected.
นี่นี่มันอะไรกันคะทำไมทำไมฉันถูกมัดแบบนี้ เราเข้าไปดูได้ไหมอะ Untie me. ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ คุณจะทำอะไรคะ
I can't do that.
ฉันทำแบบนั้นไม่ ได้หรอกนะ
You're about to become
ใจเย็นๆนะคุณผู้หญิง
something more special.
เอ่มช็อตช็อตนี้มันมันแปลกๆไหมถ้าไม่ดูคลิปเต็มนี้แล้วมาเห็นแค่ช็อตนี้นี่มันมันแปลกๆนะสรุปมันทุกเพศทุกวัยจริงปะเนี่ย และเธอยังเน้นการนำเสนอเกมที่เรียบง่าย เล่นง่าย สนุก มีความน่ารักทำให้เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย
เรียกเข้ามามาทางนี้ เสื้อโคตรดีคอลเลคชันสดใหม่
เสื้อใหม่แค่สิบ Robux เสื้อใหม่แค่สิบ Robux เข้า
ยกเว้นวัยหัวขาวนะ คงไม่มีใจคนไหนจะมานั่งดูอะไรแบบนี้หรอกมั้ง
เสื้อใหม่แค่สิบ Robux
ถ้ามีก็คงไม่เต็มแล้วล่ะ และเธอก็ยังได้มีส่วนร่วมในการพากย์หนังหรืออนิเมะ นั่นก็คือเรื่องไปกันได้แล้วเจเด็กผี
ที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขให้เอง ลูฟี่ ทุกคนในที่สุดก็ได้พบกัน อุตาเองนะ
เรียกได้ว่าเธอทำมันออกมาได้ดีมากๆครับ ไม่เหมือนใครบางคน เพราะว่าด้วยการที่เธอได้มีการพากย์เกมที่เธอเล่นอยู่เป็นประจำ skill การพากย์ของเธอก็เลยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันช่อง YouTube ของ zbingz มีผู้ติดตามมากกว่า ยี่สิบ ล้านคนครับทำให้เธอกลายเป็นยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในประเทศไทยครับ รู้จักกับ zbingz ไปแล้ว เดี๋ยวเรามารู้จักกับ Heartrocker กันดีกว่า พี่เอก HRK หรือที่รู้จักกันในชื่อ Heartrocker ก็คือหนึ่งในนัก cast เกมและสตรีมเมอร์ที่รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย โดยมีเอกลักษณ์โดดเด่นที่น้ำเสียงทุ้มต่ำและลีลาการพากย์ที่ไม่เหมือนใครทำให้เป็นที่รักของแฟนๆมาอย่างยาวนานครับ
สายล่างนะ สายล่างจะได้อะไรครับ จังหวะนี้ฮะ
อุ้ยเมื่อกี้พี่เลย พี่เลยอะไรเนี่ยอุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันคืออะไรครับพี่เอกทำไมหัวเราะได้หล่อลากไส้ขนาดนั้น พี่เอกชื่อจริง ไม่รู้อะชื่อเล่นเอก วันเกิด ไม่บอก อายุประมาณ สามสิบสาม ปีครับอายุเท่ากันเลยนี่หว่าไม่ไม่หมายถึงเท่ากับพี่แป้ง เส้นทางการเป็นยูทูบเบอร์ของพี่แกก็คือ พี่เอกเริ่มต้นเส้นทางในวงการเกมมาตั้งแต่สมัยยังเป็นนักเรียน โดยมีความรักในการเล่นเกมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเขาเริ่มทำคลิปพากย์เกม cast เกมลงในช่อง YouTube ผมได้ไปทำการเลื่อนหาเพื่อไปหาคลิปแรกของพี่แกเป็นเวลาสองวันอืมไม่ถึงอ่ะ กูก็พูดไปงั้นแหละ และก็เจอจนได้ และนี่คือคลิปแรกของพี่แก
เอ่อ ตอนนี้บรรยากาศน่ากลัวมากเลยครับ หุยหุยหุย
เกิดอะไรขึ้นครับ
ได้ยินเสียงเดินนะครับ
เสียงเดินที่ได้ยินนี้ได้ยินจากตรงไหนฮะ
เสียงมาจากเท้าผมเนี่ย ผมเดินเอง
ด้วยสไตล์การเล่าเรื่องที่สนุกสนาน มีมุกตลกเฉพาะตัว บางคำกูพูดไม่รู้เรื่อง ทนๆหน่อยนะ และการพากย์เสียงตัวละครที่หลากหลาย ทำให้เขาสร้างฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นได้อย่างรวดเร็ว และที่สำคัญเขาได้ถูกนำไปเป็นตัวละครในเกมอีกด้วย เช่น Dead by Daylight หรือ อาร์ โอ วี
ไอ้พวกคนโกหก ไอ้พวกคนหลอกลวง เพราะพวกมึงกูถึงต้องเป็นแบบนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมคือ carry คุณภาพที่คุณไว้วางใจ ผมคุยกับใครเนี่ย สุดอย่างเยอะ เปิดโหมดแว้นแสนสนานพวกอย่างปั่นลั่นสุดๆ ไปไว้ทุกคนพวกจะยิงให้ยับเลย ใครตดอะ
และนี่มันก็คือสิ่งที่ย้ำว่าเขามีชื่อเสียงและอิทธิพลในวงการเกมมากมายแค่ไหน สิ่งที่ทำให้ Heartrocker แตกต่างจากคนอื่นก็คือการรักษาความเป็นส่วนตัวอย่างมาก ไม่เปิดเผยใบหน้า และไม่ใช้ชื่อจริงในการทำงานทำให้แฟนๆ รู้สึกสนใจและติดตามเขามากขึ้นเรื่อยๆ และทุกครั้งที่แกไลฟ์สดเนี่ยคือจะมีคนดูเยอะมากๆครับ ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ครับ คนธรรมดาปกติอย่างเราเนี่ยสองคนก็รู้แล้ว และที่สำคัญมียอด donate ที่สูงมากๆ ซึ่งนั่นมันก็สะท้อนถึงความรักความผูกพันที่แฟนๆ มีต่อเขาครับ ปัจจุบัน Heartrocker มีผู้ติดตามประมาณเกือบ สิบ ล้านคนบน YouTube ครับ และยังคงเป็นหนึ่งในสตรีมเมอร์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการเกมของประเทศไทยครับ และการที่จะตัดสินว่าใครคือเกมเมอร์อันดับหนึ่งระหว่าง Heartrocker กับ zbingz นั้นค่อนข้างยากครับ แต่แต่ก็ได้อยู่ เพราะทั้งคู่นั้นต่างมีจุดเด่นและอิทธิพลในวงการเกมที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าจะวัดจากเกณฑ์ไหน แต่ของ zbingz ครับ ส่วนมากจะเป็นที่รู้จักในวงกว้าง โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและวัยรุ่น ถ้าเป็นรุ่นใหญ่หน่อยๆ อาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ Heartrocker ครับ คือพี่เอกเนี่ย แกจะมีอิทธิพลอย่างมากในวงการเกมมาอย่างยาวนาน ฐานแฟนคลับของพี่เอกมีความเหนียวแน่นสูง และส่วนมากจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าของพี่แป้งครับ และเพราะด้วยเหตุนั้นมันจึงทำให้มียอด donate ในการไลฟ์สดที่สูงมากๆ อย่างในวันที่พี่เอกไลฟ์สดในวันเกิด ก็มียอด donate ที่สูงถึง สี่แสน บาทในวันเดียว ซึ่งถือเป็นสถิติสูงในระดับโลกเลยครับ zbingz ครับ อย่างที่บอกไปว่าเธอมีอิทธิพลในกลุ่มผู้ชมที่หลากหลาย โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและวัยรุ่น และไม่ได้มียอด donate หรือรายได้ที่เปิดเผยครับ ก็สรุปตามนี้ครับ ถ้าพิจารณาจากจำนวนผู้ติดตามบน YouTube zbingz คือเบอร์หนึ่งครับ แต่ถ้าพิจารณาจากอิทธิพลและความเหนียวแน่นของแฟนคลับ Heartrocker ได้รับการยกย่องอย่างสูง และมีการพูดถึงอย่างมาก และเขาคือเบอร์หนึ่งในด้านชื่อเสียงครับ และต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า อันนี้ผมไม่ได้เจตนาจะโจมตีใครคนใดคนหนึ่งนะ ถึงแม้กูจะเป็นคนแบบนั้นก็ตาม แต่ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะมันเกิดจากความสงสัย ผมก็เลยเข้าไปศึกษาหาข้อมูลบลาบลาก็สรุปได้ว่าพี่เอกโนหนึ่งครับ แต่ไม่ใช่ในด้านผู้ติดตามครับ แต่เป็นในด้านชื่อเสียง ด้านวงการเกมที่คนรู้จักเยอะ คิดเห็นยังไง ใครควรเป็นโนหนึ่งเพราะอะไร คอมเมนต์มาครับ แต่ตอนนี้กูไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวโดน เอฟ ซี zbingz กระทืบ <laughs>